เราก็ต้องเดาแล้วนะคะ โอเค งั้นเมย์ขอโจมตีก่อนเลย เพราะว่าทางนั้นเลือดน้อย โชะนี่แน่ อือหือ ตาย ลูกอินโดมินัสเอาทีเดียวสองตัวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Jurassic World เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยค่ะ มา part นี้นะคะก็เป็น part ที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ และ part นี้นะคะเมย์ก็จะมาสู้แบบ Battle Stage นะคะ เลเวล สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ และอันนี้นะคะเมย์ก็สู้ถึงเลเวล สี่สิบเก้า แล้ว รู้สึกว่าเลเวล สี่สิบเก้า นี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ดูสิ เลือดก็ยังน้อย แต่ค่าการโจมตีก็ ก็เยอะอยู่นะคะ อันนี้เมย์ก็จะเลือกแบบว่าชนะธาตุนะคะ โอเค เมย์ก็จะเลือกตัวนี้แล้วก็คูลาซอรัสนะคะ อ่า แล้วก็ เอ รู้สึกว่าเจ้าตัวนกนี่จะสู้ได้ไหมนะ เอ เดี๋ยวก่อน เอาตัวนี้แหละ เพราะว่า เมย์คิดว่าน่าจะสู้ได้แหละนะคะ เพราะว่าเลือดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค งั้นก็ไปลุยกันเลย หวัดดีเพื่อน เอ้ย ฉันไม่ใช่เพื่อนแกซะหน่อย อย่างแรกนะคะ เมย์ก็จะชาร์จก่อนเลย อ่า ทางนั้นก็ชาร์จนะคะ ถึงสองแล้ว แล้วก็ โอ้โห มาถึงก็โจมตีเมย์เลยเหรอเนี่ย อือหือ ศัตรูนี่นะคะ ไม่ดูตัวเองเลยนะคะ ว่าค่าการโจมตีของตัวเองนี่น้อยมาก โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะต้องแบบว่าสู้เลยละกันนะคะ โจมตีนี่เลย สอง สาม ไปเลยอะจิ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 ชอบเป็นยังไง เออก็ตายนะเด้ โอเค แล้วก็ตัวกินพืชมาแล้ว โอ้โห ดูของเมย์นี่นะกระวนกระวายมากเลยนะคะ ทางนั้นโจมตีเมย์เลย อือหือ และที่เหลือก็คงจะเก็บไว้ชาร์จหรือว่าป้องกันนะคะ เมย์ว่าน่าจะเอาไว้ชาร์จนะ โอเค งั้น รู้สึกว่าลูกของเมย์เนี่ยค่าการโจมตีนี่เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเมย์ก็นี่เลย สู้ไปเลย นี่โจมตีถึงสาม เอาไว้ชาร์จเหรอ โชะนี่ ชาร์จเพื่ออะไรนะคะ ยังไงก็ตาย ต่อไปนะคะ เราก็มาเจออีกแล้ว โอ้โห โอ้ยน่ากลัวจังเลยแม่ครับ ไม่ต้องกลัวลูกสู้เลยลูก นั่นเขาโอ้ตบพี่ผมตายเลยครับ เออ โอ้โห ต่อไปก็มาเจอคูราซอรัสลูกของเมย์ เอ้ยเจอตุ๊กแกเหรอเนี่ยรู้สึกกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวผมนะครับ ผมจะ โจมตีอย่างนิ่มนวล อันนี้เมย์ก็โจมตีถึงสี่ ทางนั้นป้องกันหนึ่ง ชอเออ ลูกคูราซอรัสของเมย์ก็ชนะอย่างง่ายดายเลยนะคะ โอเค พอเราชนะแล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยจะได้ตัวอะไรมา เดี๋ยวเราก็มาดูกัน อันนี้เมย์ก็จะได้ ดี เอ็น เอ มานะคะ อ่า แล้วก็ได้ตัวนี้มา ไพโอโนซูคัสนะคะ โอ้โห เราก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง เป็นสีทองด้วยนะคะ ตัวนี้ก็โหดพอสมควรนะคะ และถ้าเรานะคะไปเก็บเลเวลในแต่ละด่านนะคะ ก็สามารถปลดล็อกได้ไดโนเสาร์ใหม่ๆนะคะ มาครอบครองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสู้ต่อนะคะในเลเวล ห้าสิบ กันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเลเวล ห้าสิบ นี่เราจะสู้แล้วแล้วเราจะได้ไดโนเสาร์ตัวไหนมานะคะ อ่า รู้สึกว่าเราก็จะได้เจ้าตัวนี้มานะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปสู้กันเลย อันนี้นะคะก็รู้สึกว่า เลือดก็เยอะนะคะ แต่ไม่เยอะมากนะคะ อันนี้ อ่า ก็เลเวล สี่สิบ กับ สามสิบ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะต้องเลือกที่แบบว่าชนะธาตุนะคะ รู้สึกว่า ขอดูก่อน อ่า เจ้าตัวนกนี่ไม่มีแล้วหรอ โอ้โห เมน่าจะผสมมาเยอะๆนะคะอันนี้ ดูสิ ยังน้อยอยู่เลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเมย์นะคะ ก็จะเอาเจ้าตัวเทอราโนดอนนะคะ ไปสู้ละกัน อ่า เพราะว่ารู้สึกว่าจะเลือด เยอะสุดแล้วนะคะ และค่าการโจมตีก็เยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์ก็จะเอาตัวนี้นะคะ ไปสู้ อ่า แล้วก็ อืม เอาตัวนี้ดีกว่า เอาเลือดน้อยๆไปนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนกนี่เมย์ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นี่เลย อ่า โอเค ไปสู้กับเจ้าตัวทีเร็กนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องโชว์รักแร้แล้ว โอ้โหกลิ่นปากของแกนี่มันเหม็นจริงๆเลยมาฮ่าใส่ฉันเหรอเนี่ย นี่ อย่างแรกนะคะ เมย์ก็จะชาร์จนะคะ ถึงสามแล้ว ทางนั้นก็แบบว่าชาร์จนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะก็ชาร์จต่อเลยละกันนะคะ อุ้ยทางนั้นคิดว่าเมย์จะโจมตีนะคะ ก็ป้องกันเอาไว้ โอ้โห ทางนั้นก็ชาร์จถึงสามแล้ว และเปลี่ยนตัวเอาเจ้าตัวทีเร็กมาสู้นะคะ เออ โชว์รักแร้ขู่ไว้ให้เชาะเป็นยังไงล่ะ อือหือ ทางนั้นโจมตีแค่หนึ่งเองนะคะ กะเอาไว้ชาร์จหรอนี่ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราก็นี่เลย เอาเจ้าตุ๊กแกน ตัวน้อยของเรานี่นะคะ ออกโรงบ้าง อ่า เราก็จะโจมตีเลยนะคะ นี่ถึงสี่ละกันนะ อ่า แล้วก็ชาร์จเอาไว้ ทางนั้นป้องกันนะคะ คิดว่าจะเอาไปชาร์จ อือหือ เจ้าตัวทีเร็กนะคะ ตายลิ้นห้อยเลย ต่อไปฉันออกโรงละดิ วัดดี เราพันเดียวกันไม่ต้องสู้กันหรอก ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้เหรอ นี่ อือหือ ถูกโจมตีมา ตายหงายเก่งเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เมย์ก็จะใช้เทอราโนดอนนะคะ มาโจมตีนะคะ นี่ ใช้สายลมตีโต้กลับกินปากของเจ้าตัวศัตรูนะคะ จะตีโต้กลับได้เหรอ งั้นก็ลองดู อ่า บินโฉบนี่แน่เป็นยังไง โอ้โห และต่อไปนะคะ เจออีกแล้ว โอ้โห รู้สึกศัตรูนี่จะใช้แต่กินปากของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ เออว่าฉันเหรอนี่นะเป็นยังไงล่ะไอ้รักแร้เหม็น โอ้โห และต่อไปก็มาเจอกับเจ้าตัว ดีโพเอเตอร์นะคะ ก็เป็นตัวพันธุ์ผสม อ่าลูกของเมย์นั่นเอง เดี๋ยวเมย์คิดก่อน งั้นเดี๋ยวเมย์ก็โจมตีหมดเลยละกัน อ่าอะชะอะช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 ะป้องกันล่ะครับ นี่แน่เป็นไง เอออ่ะโอ้โห ในที่สุดผมก็ชนะแล้วครับ โอ้โห ลูกของเมย์น่ารักมากเลยนะคะ หน้าตาแบบว่าแอบแอบแบลนะคะ อันนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราได้อะไร เราก็ได้ ดี เอ็น เอ มานะคะ หนึ่งร้อย และก็ได้เจ้าตัวไมโครโปรโซรัสมานะคะ โอ้โห ดูหน้าตาสิ หน้าตาแบบว่า <laughs> เป็นพันธุ์เลื้อยคลานนะคะ ผสมกับ จระเข้นะคะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปสู้กันต่อเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ก็จะเป็นเลเวล ห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นเลเวลสุดท้ายที่เมย์จะต้องไปสู้ โอ้โห รู้สึกว่าหมูสำหรับเมย์มากเลยนะคะ ดูสิ เป็นอะไรที่น้อยมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเมย์จะต้องหาตัวที่ชนะธาตุนะคะ มาสู้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะเอาตัวไหนไปดีนะ โอ้โห เลือดก็น้อยนะคะ แต่ค่าการโจมตีนี่ก็เยอะพอสมควรนะคะ งั้นเมย์เอาตัวนี้ละกัน และต่อไปเดี๋ยวเราก็ จะเอาตัวไหนดีล่ะ อันนี้ก็จะต้องแบบว่าเลือดเยอะด้วยสิ ค่าการโจมตีนี่ก็เยอะพอสมควรเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเมย์ก็จะต้องเอาเจ้านกนะคะ อ่า ไปสู้นะคะ อืม เอาเจ้าตัวเทอราโนดอนนี่ไปสู้ดีไหม เพราะว่า เป็นตัวที่ชนะทางนะคะ โอเค งั้นเอาตัวนี้แหละ และต่อไปนะคะ นี่เลย เราจะเอาพระเอกของเรานะคะ ปิดท้ายนะคะ ดีไหม น่าจะเอาปิดท้ายละกัน เมย์จะเอาเจ้าตัวนี้ละกันนะคะ นี่เลย อินโดมินัสเล็กของเมย์นะคะ ลูกชายสุดโปรด <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเมย์ก็จะแบบว่าพยายามแบบว่าผสมเจ้าตัวอินโดมินัสเล็กเนี่ยนะคะ แบบว่าให้ถึงเลเวลสี่สิบนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาสู้กันเลย อย่างแรกเมย์ก็จะเริ่มชาร์จนะคะ ทางนั้นชาร์จถึงสองแล้ว โอ้โห จะเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนด้วย ว้าว อือหือ แต่ลูกของเมย์นี่พยายามอยากจะแบบว่างับนะคะ แต่ไม่ได้ เราก็จะต้องเอา ที่แบบว่าชนะธาตุนะคะ มาโจมตีนะคะ โอเค อ่า งั้นผมโจมตีเลยนะครับแอชชอเป็นไงคะโอ้รู้สึกมึนๆจังเลย โอ้โห เรานี่คิดว่าแบบว่าจะสู้ได้นะคะอือหือลูกของเมย์อ่าทางนั้นจะโจมตีเราไหมแต่ตอนนี้คือตาของเมย์แล้วเมย์ก็จะเอาเจ้าตัวเทอราโนดอนของเมย์เนี่ยนะคะออกโรงอ่าชอบกินรักแร้ เออกลินรักแร้โคตรเหม็นเลยอะ ทางนั้นคิดว่าเมย์จะโจมตีนะคะก็ป้องกันเอาไว้แล้วเมย์ก็ชาร์จถึงหกแล้วนะคะโอเค และทั้งนี้ละค่ะเมย์ก็จะต้องใช้นี่เลย ใช้กินปากหนักใช่ไหมนี่เลยตีลมโต้กลับเป็นไง เออและต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็มาสู้กับเจ้าตัวนี้นะคะตัวกินพืชทางนั้นก็ชนะทางเมย์ด้วยสิลูกของเมย์ตายหงายเก๋งเลย เออ อ่าแล้วเราก็มาปิดท้ายด้วยอินโดมินัสลูกของเมย์นะคะว่าลูกของเมย์นี่จะสู้ได้แบบว่าทั้งสองตัวนี้ได้หรือเปล่านะคะอันนี้อ่า ก็เราก็นี่เลย โจมตีเลยละกันแล้วก็เก็บไว้ไว้ชาร์จดีไหม ชาร์จไว้หนึ่งนะคะทางนั้นโอ้โหป้องกันเมย์ เอาเมย์ซะอยู่หมัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มารุ้นกันทางนั้นจะแบบว่าเก็บไว้ชาร์จหรือว่าโจมตีโอ้โหเก็บไว้ชาร์จนะคะเอาไงล่ะทีนี้ทีนี้เมย์ก็จะต้องแบบว่าโจมตีให้ตายซะก่อนแล้วก็ชาร์จเอาไว้นะคะอือหือเอาอีกแล้วป้องกันเมย์อีกแล้วนะคะโอ้โห เป็นไงจ้าอินโดมินัสเล็กต่อไปเตรียมตัวเจอฝ่าเท้าธรณีของฉันนี่แน่ โอ้โหลูกอินโดมินัสเล็กของเมย์เกือบตายนะคะโอ้โหนั่นคือฝ่าเท้าธรณีเหรอคะผมก็คิดว่าเล็บขบแจ๊ะผมซะอีก อันนี้นะคะเมย์ก็จะใช้การโจมตีสามและก็ป้องกันสามนะคะ โอ้โหทางนั้นป้องกันหนึ่งจะเอาอยู่หรอนี่แน่เป็นยังไง โอ้โหต่อไปเราก็มาเจอตัวกินเนื้อนะคะเลือดเต็มด้วยอ่าเมย์ก็ป้องกันเกอร์นะคะเราก็ต้องเดาแล้วนะคะโอเคงั้นเมย์ขอโจมตีก่อนเลยเพราะว่าทางนั้นเลือดน้อย โชะนี่แน่ อือหือตายลูกอินโดมินัสเอาทีเดียวสองตัวเลยนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆพระเอกของเมย์นะคะโอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันอันนี้รู้สึกว่าจะได้ ดี เอ็น เอ หนึ่งร้อยสิบนะคะก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อกนะคะได้เจ้าตัวนี้มา โอ พี เอ โคดอนนะคะอันนี้โอ้โหถ้ามีอ่านผิดยังไงน้องๆนะคะถ้ารู้นะคะก็มาบอกพี่ด้วยละกันนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันสุดๆเลยนะคะเวลาไปสู้ศัตรูไดโนเสาร์ตัวอื่นนะคะอ่าก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใน part หน้าว่าเมย์เนี่ยจะสู้กับอะไรและเมย์เนี่ยจะได้ไดโนเสาร์ตัวไหนมานะคะโอเคงั้นติดตามกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ